แต่ว่าเขาเขาอยากจะใส่แบบไหนอันนี้ก็เป็นการ matching ที่ที่ได้นะคะหรือส้มกับเขียว ตัวนี้จะเป็นสไตล์ถ้าเขาเป็นสไตล์แซบเขาใส่แบบนี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าคนไม่แซบก็อาจจะรู้สึกว่ามันแรงเกินไปนะคะ สีนี้เป็นสีที่สวยเราลอง match สามสีเห็นไหมน้ำหนักสีน้ำตาลเขียวส้ม หรืออยากจะ match ให้มันเข้ากันน้ำตาลกับส้ม นะก็สวยมากเลยเนาะค่ะ ส้มที่เป็นลักษณะของการใส่แบบ monochrome ตัวนี้จะเป็นการใส่แบบคล้ายๆเหมือนสีเดียว นะส้มอ่อนส้มเข้ม
อืม
นะนี่ก็สวยก็จะเป็นอีก character หนึ่งเนาะนะคะ น้ำตาลนะน้ำตาลน้ำตาลกับส้มเนี่ยเป็น base match ที่สวย ที่สวยเลยเมื่อกี้เป็นน้ำตาลเข้มอันนี้เป็นน้ำตาลอ่อนก็สุดแท้แต่ option ไหนนะหรือเขาจะใส่เป็นนี้ก็ได้ เหลืองกับน้ำตาล แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือน้ำเงินลองลอง ม่วงนะคะม่วงกับส้ม น้ำตาลกับม่วงก็สวยมากนะ อ่าเป็นสีที่สวยมากเลยเนาะนะคะ เขียวกับม่วง มันมีคำหนึ่งเมื่อเช้าคือ analogous อันนี้เป็นการสีที่มันใกล้กันมันไม่ได้เตะกันมากนะมันไม่ได้มันไม่ได้ต่างกัน อันนี้เป็น option หนึ่งของการแนะนำในแง่ของการใช้สีนะคะก็จะใช้งานคุณคมนิดนึงมันจะมีสร้อยทองกับเงินเห็นไหมคะข้างหลังนั่นแหละค่ะนั่นแหละใจอะค่ะ
แต่ถ้าบางทีเรามีความรู้สึกว่าแบบโทนสีพวกนี้มันดูมีอายุจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วเราจะยังไงคะเราควรจะ มันดูเหมือนแบบสีมันดูแบบทางการใช่ดูแบบ formal
เข้ม ใช่ อ่า
อ่า
ปกติเป็นคนชอบใส่สีอ่อนหรือเปล่าคะหรือว่า
แล้วแต่บางงาน
อ่า คือคืออย่างนี้ค่ะบางคนบอกว่าอุ้ยผมเข้มเดี๋ยวดูดุแล้วเขาก็จะตามด้วยแล้วไปย้อมผมสิ
อ่าอ่า ก็จะเพิ่มดูมีอายุไหมอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อ่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือถ้าเราเป็นคนผมเข้มโดย ดี เอ็น เอ ของเราค่ะเราใส่สีเข้มสวยอันนี้เป็นอัตโนมัติมันจะเป็นแบบนี้ไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ตามมันจะลงมาเป็นลักษณะแบบนี้มันไม่ใช่ว่าผมเข้มจะดูดุ
อืมอืม อืม
เขาผมเข้มสังเกตผิวก็จะเข้มไปด้วย เพราะธรรมชาติจะสร้างให้ให้คือเขาจะเขาจะทำให้แบบมันมันก็จะล้อกัน แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราบอกว่าอ่าเราไปฟังหลายคนบอกผมเข้มไปย้อมสิ ลองคุณตุ๋มไปย้อมอ่ะก็จะบอกว่าจะดู aging ขึ้น
อืม
เพราะเรากำลังเอา contrast ที่เรามีเอาออกไป เรากำลังทำให้ตัวเองเสีย
อืม
contrast นึกออกไหมนะคะตอนนี้อีก option หนึ่งของการแนะนำในแง่ของการใช้สีคือการใช้ accessory นะคะตัวนี้คือเงินกับทอง นะ สีสีทองคือสีเหลืองใช่ไหมเวลาใส่ accessory อะค่ะหลายคนแบบซีเรียสแต่ว่าของคุณตุ๋มเป็นโทนร้อนโทนร้อนจะใส่ทองสวยนะคะแต่จริงๆเนี่ยเงินใส่ได้ไหมก็ใส่ได้ถ้าอยากใส่ นะ ด้วยของด้วยความของพื้นที่ของ accessory มันไม่ได้มันไม่ได้เยอะมากงั้นมันไม่ค่อยส่งผลมากนักนะคะอันนี้เราอาจจะแนะนำหรือว่าคุณตุ๋มใส่ชุดสีม่วงทอง นะหรือถ้าเกิดสมมุติเรา จะใส่สีเงินได้ไหม ก็ใส่ได้ แต่สังเกตว่าทองมันจะว้าวกว่า ด้วยความที่มันตัดกันอะไรเงี้ยนะคะ งั้น step นี้ถ้าเกิดเรามีธุรกิจแล้วแต่ accessory อะไรเงี้ยเราสามารถที่จะเอามาเล่นได้ โอเคไหมนะคะ